อันนี้ขึ้นเลย ขึ้น 98 ตัว เอาอะไรมาชนะกูเนี่ย มาครับผมมาต่อกัน EP ที่ 20 ผม The Saracen นะครับ Saracen เนาะป่ะเดี๋ยวเราไปดูด่านเลยครับว่ามันเป็นยังไงครับด่านนี้โอ้โหเงิน 2,000 พวกมึง 8,000 ได้เปรียบจัดๆครับแต่เรามีพันธมิตรนะ1คนอยู่ตรงนี้ครับอีก1คนไม่ใช่มี1คนแค่นี้ มีเพื่อนเรา1คนครับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ต้องรับตีอยู่2คนผ่านได้คือมี1ทางกับ2ทาง แร่ๆเลื่ออะไรก็ไม่ค่อยมีเลยนะไปดูด่านจริงครับ นี่ครับผม มีเสืออีกไว้แดกกูอีกเหรอ แล้วก็แร่แต่ละคนก็จะมีตรงนี้ผมมีตรงนี้เขามีตรงนี้แล้วก็แร่เหล็กตรงนี้ โอเคอยู่นะครับแต่พื้นที่ผมใช้สอยเนี่ยมันน้อยเกิน
Your popularity is falling.
แล้วมึงมาสร้างอะไรของกูเนี่ย เกษตรก็แทบจะทำไม่ได้นะครับ น้อยเหลือเกินนะครับ ถ้าผมจะเอานินจาไปตีโดนมือไฟฆ่านะครับอีกอย่างเงินเขาเยอะผมเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เมืองเนี้ยอยู่ใกล้กันเกินเนี่ยได้ตีกันตายหาแน่ตรงเนี้ย ส่วน โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย ผมจะบุกนินจามาทางนี้ก็น่าจะตายครับมันตายแหละไอเนี่ยตาย แต่เพื่อนมันนี่แหละไม่ตายครับ แล้วทำให้ผมเนี่ยในการทำการแบบ เขาเรียกว่าไงล่ะ สร้างในการล่าช้าเงินก็ไม่ค่อยจะมี สร้างกำแพงปิดแม่งตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวผมขอคิดว่าน่าจะสร้างป้อมตรงนี้ครับในการกลางคนจะเดินมาตีผมฝ่านมาทางหนึ่งนี้ เพราะว่าเพื่อนผมไม่น่าจะเอาอยู่ครับ เขาก็เงินไม่ค่อยจะมี ส่วนในทางนี้ ก็จะเจอป้อมจากทางนี้สอยตรงนี้ น่าจะรับมือได้ครับ ในตามความคิดผมนะ เอาตามนี้ครับผม จากนั้นแล้วค่อย ข้ามด้วย พี่นินจาพ่อทุกสถาบันก็ได้ครับผม ต้องรีบสร้างครับผม สร้างช้าไม่ทันกินนะครับ ปิดทางครับผมทางเนี้ยผมอ่านเกมไว้มันต้องมา เพื่อเราบุกแล้วไอ้นี่ก็เริ่มมากวนแล้วนะ
We are under attack.
โอเค ป้อมเราต้องสร้างแล้วครับ มันมากวนเราเราต้องแบบ เราต้องรีบอะ นี่
Ballista ready. We'll try our best.
A message from the Lionheart.
มันยิงครับ
We are in short supply of the following provisions. Can you supply them?
นี่ ล้มในทีเดียว สร้างครับสร้างสร้าง โอ้ยสร้างไม่ได้ดักใจ ไม้เหลือน้อยก็ทุบ
Not enough goods. Not enough gold.
ต้องค่อยๆเล่นครับตอนเนี้ยจังหวะเนี้ย
Morning, your lordship.
เอาเฮ้ย ข้างกูตาย นี่
Ballista ready. We'll try our best.
ยิงกูจังวะเนี่ย เมืองเราก็ต้องแบบค่อยๆขยับขยายไปนะครับมัน รีบเร่งไม่ได้ครับสะสมกำลังพลไปนะ โดยเฉพาะตรงนี้ครับ
Wood needed.
ไม่มีไม้ เงินก็ไม่มีเหลืออยู่ 10 บาท
You are the fourth greatest lord.
จะบ้าตายกะละมัง
I will crush you yet.
ถ้าผมร่วมวงด้วยในโซนนี้จะขึ้นไปฆ่าก็ได้นะครับตรงเนี้ย แต่ยังไม่อยากร่วมนะเงินเราน้อยอยู่นะ
Ballista ready.
การบ้านเรานี่ก็ ยากละ ผมคิดว่ามันน่าจะบุกเราไม่ได้แล้วล่ะจังหวะเนี้ย เราก็ต้องได้ผมก็จะสร้างแต่ฐานไปก่อนนะ เก็บมึงนี่ครับร่วมวงครับเอาเงิน500
Recruits needed, sire.
ในเมื่อมัน ไม่ได้ เราสร้างมันตรงนี้ไหม นี่ ขึ้นไปยังนินจาเราโอเคครับขึ้นมาแล้วครับ ไม่เหลือเนี่ย
A message from the king.
ตายสักทีกลับมากลับมากลับมา
Recruits needed, sire.
เหลือเมืองนี้ครับที่จะตีนะครับแต่มันก็ตียากเช่นกันนะผมจะตีเมืองนี้แล้วจากนั้นจะลามไปตรงนี้ครับ
Recruits needed, sire.
มาเหล็กตัวเดียวลูก
Weapons needed, sire.
Shield ready.
ไปขึ้นไปก่อน
What needs doing? Manning siege equipment.
นี่ไปบาง เหียน
Jump to it.
นี่ขึ้น
Shoulder arms. Quick!
March! Ready, sir. Shield ready.
ได้แล้วก็ยิงสิครับ มันอยู่ไว้ทำไมครับ โป้ง เดี๋ยวเตรียมส่งหินจาเข้าไปฆ่า
Your Grace.
มันยังตียากอยู่นะครับคือถ้า เปิดทางให้มันมาตีเราเลยนะ
Trebuchet ready, sir. Calculating. Trebuchet ready, sir.
เราจะใช้ไอ้ นิยมฆ่าเขานะ40ตัว เปิดทาง ผมอยากจะฆ่ามือไฟมันได้ก่อนนะ
Sir! Shoulder arms! Trebuchet ready, sir. Calculating.
Yes, recruits needed, sire. Can't.
มือไฟตายก็ไม่มีปัญหาในการบุก
Not enough goods.
Ready, sir. Mangonel ready, sire. Fall in. Attention! Jump to it!
มาผมประจันหน้ามันเลยนะ
Shield ready. Shield resighting.
Stone needed.
โอ้โห
Yes, boss.
ขายทั้งหมด มันก็เสร็จกูสิครับ
Move you are a maceman.
Sir! Forward!
Need some yes, boss.
Boss.
We are
What do you need? Mace. We are under attack.
Shoulder arms! Constructing siege equipment.
Need some muscle?
ว่าน่าจะเอาได้แหละ
What?
Ready, sir.
จังหวะนี้ประชันชิดหน่อย
At a double.
Yes, boss.
Move! Move! Shield ready.
ของเต็ม
Our food stocks are dwindling, my liege. Not enough goods.
Four.
A message from the Caliph.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
We are a maceman. What do you need?
Need some muscle? They won't know what hit 'em.
ขึ้นตีเลยดีกว่า
What? Here we go!
เฮ้ยไฟ
Jump to shield ready.
โอเคครับไฟมันเอาไม่ทั่วถึงแล้วคือมันไม่ทันแล้วละนี่ก่อไฟ
A message from the Caliph.
แก้ว
You have not seen the last of me, infidel!
Yes, boss. Move, you dogs.
ตายตาย
Shoulder arms!
A message from the Lionheart.
Good work, my lord. We are royally impressed at your accomplishment.
Stone need.
Exiting siege equipment.
Stone need. Stone need.
Exiting siege equipment.
Your Grace.
มา
Ready, sir. Reloading.
Your power grows.
Fall in.
Yeah, they're dead. They're chicken feed.
Attention!
We are the macemen.
Wait for it.
The Matrix The Matrix นะมึงอ่ะ เออ ตาย
What?
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
เตรียมครับ เครื่องยิงปุ้งมันเข้าไป
Constructing siege equipment. What needs doing? Your Grace. Our tools are ready. Set us a task. Constructing.
เสร็จแล้วเว้ย เสร็จแล้วเว้ย
Shoulder arms.
We are on the way.
โอ้โห นี่ไงครับ
Calculating.
คือถ้าผมบุกนี่คือแบบ ไปกี่คนก็ตายหมดนะ คือมันแบบมันสร้างกับดักไว้นะ
Trebuchet.
A message from the Caliph.
โอเคพัง
What? You dare to invade my lands? You will pay dearly for this!
เพื่อนเราแบบส่งทหารชุดเกราะมาอย่างดีนะตายหาหมด รอ engineer กูก่อนมึง
A message from the Caliph.
เฮ้ย อย่าฆ่า engineer กู
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
นี่
Winding her up.
ยิงมันตรงนี้ดีไหม
Ballista ready. Ballista ready. We'll try our best. Ready, sir. Calculating. Ballista ready. Ballista ready. Fall in.
ยิงครับยิงไกลแตกแล้ว โดนขอแค่โดน โอ้โหมึงเอาเรื่อง
Ballista ready.
Attention! Shot!
โอเคแตก กระหน่ำ summer sale ตรงนี้ต่อ
Jump to it, sir. Calculating.
ยิงโอ้โหโอ้ ยิงต่อยิงต่อ โอ้ เจแตก เพื่อนทาง
Your popularity is rising.
เพื่อนก็ส่งมาทางนี้ก็ส่งมาเอาไงล่ะมึง ดิ้นจ้ะ โอ้แป๊บเดียวเต็มเมืองเจริญ
Recruits needed, sire.
สัส โอ้โหไม่
Not enough goods. Work halted, my lord.
ปึ๊บ ปึ๊บ76ตัว มาดิมันจะยังรอดอยู่ไหม มันจะเผาไฟได้อยู่ปะ
Recruits needed, sire.
Your power grows.
Shoulder pumps!
มาทางนี้
Quick!
อันนี้ขึ้นเลย ขึ้น ขึ้น 98 ตัว เอาอะไรมาชนะกูเนี่ย พี่อ้วน
What? Bash 'em, lads!
ขึ้นขึ้น โอ้ไม่เหลือชื่อมึงอะเมืองมึงอะ ว้าว ไม่ตรงนี้
Ready, inaccessible, sir.
มาวะ โอ้โหไม่ตอนไม่ตอนที่ว่าเรากำลังส่งกำลังบุกแล้วก็อย่างว่าทุนนิยมครับผม
Yes, boss. Yeah.
มันจะไม่ได้ขนาดไหนเชียว ไอ้นี่ ไอ้นี่ ขึ้นไปแล้วครับ ทุนนิยมเว้ย ทุนนิยมรู้จักเป้า
Trebuchet ready, sir. Calculate.
A message from the Caliph.
You have not seen the last of me.
ทุนนิยมก็ชนะไปครับผม ถ้าผมแบบส่งบุกมั่วซั่วนี่คือตายเยอะอยู่นะครับเนี่
A message from the Lionheart.
ยไม่มันไม่ดีนะเพื่อนเราแบบรับกรรมไปก่อน
Good work, my lord. We are royally impressed at your accomplishment.
EP นี้ก็ได้จบลงไปครับผม ก็จะขอพักแต่เพียง EP เท่านี้นะครับผมเดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาต่อนะครับผม